สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป วันนี้ผมจะมาแนะนำเส้นทาง เส้นทางลัดเลี่ยงเขาตะโก โดยใช้เส้นทางอำเภออรัญญประเทศ โคกสูง ตาพระยา โดยใช้ โดยจะปักหมุดตั้งแต่สี่แยกวัฒนานคร ซ้ายมือนี่คือไปอำเภอโนนดินแดง ตรงไปคืออำเภออรัญญประเทศ จุดนี้ให้ทุกคนตรงไปครับ ซ้ายมือคือไปโนนดินแดงนะ ส่วนมากทุกคนจะไปซ้ายมือกัน ไปโนนดินแดง ซึ่งทางฝั่งนี้เป็นแค่สองเลนนะ สี่เลนแค่ระยะสั้นๆ ออกจากอำเภอวัฒนาก็จะเป็นสองเลนแล้ว แต่ทางข้างหน้าเนี่ยที่ผมจะแนะนำนี่คือ เส้นทางอรัญญประเทศ โคกสูง ตาพระยาเนี่ยสี่เลนนะครับ สี่เลนจนถึงอำเภอโคกสูง อ่ะโอเคครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าสี่แยกวัฒนานครครับ จุดนี้ให้เราตรงไปเลย ใช้เส้นทางอรัญญประเทศ โอเคครับ ไปกันเลยโอเคครับทุกคน ข้างหน้านี้จะเป็นสะพานข้ามไปด่านชายแดนนะ จุดสังเกตง่ายๆ ก่อนจะถึงสามแยกใหญ่ ให้สังเกตซ้ายมือครับ สังเกตแทงน้ำประปา ตรงนี้ก็เรียกว่าการประปาส่วนภูมิภาคอรัญญประเทศ จุดนี้ให้เราเบี่ยงซ้ายไปครับ เบี่ยงซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ ถ้าตรงไปนี่คือไปอำเภออรัญญประเทศนะ เลี้ยวซ้ายครับ ไปใช้เส้นทางเลี่ยงเมือง จุดต่อไปคืออำเภอโคกสูงครับ ตรงนี้เราไม่เข้าอำเภออรัญญประเทศนะ เราจะใช้เส้นทางนี้ เส้นทางเลี่ยงเมือง โอเคครับ ไปกันต่อเลยครับต่อมาครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสามแยกใหญ่นะครับ ขวามือนี่จะไปอำเภออรัญญประเทศ ซ้ายมือนี่คือไปอำเภอโคกสูง แยกนี้ให้เราเลี้ยวซ้ายครับ เส้นทางฝั่งนี้จะเป็นสี่เลนหมดแล้วนะครับ เส้นทางนี้ก็เรียกว่าโคกสูงอรัญประเทศนะ สี่เลนหมด สมัยก่อนยังเป็นสองเลนอยู่เลย เดี๋ยวนี้สี่เลนหมดแล้ว โอเคครับ ขับรถต่อโดยใช้เส้นทางโคกสูงอรัญประเทศ เดี๋ยวถึงทางแยกเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังอีกทีนะ อ่าข้างหน้านี้จะเป็นสามแยกนะ สามแยกสังเกตปตท ปตทนี่จะมีสองด้านเลยครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา และตรงกลางจะเป็นสามแยก สามแยกนี้ให้ทุกคนตรงไปครับ ตรงนี้คืออำเภอเข้าตัวเขตอำเภอตาพระยาแล้ว จุดสังเกตง่ายๆจะมีหอ ด่านทหารด่านสุดท้ายครับ ก่อนที่เรา จะจะขึ้นเขาเขาตะกิ่ว สังเกตง่ายๆครับ สังเกตง่ายๆ จะมี สี่แยกเลยข้างหน้าเนี่ย จุดข้างหน้าจะเป็นสี่แยกใหญ่นะ แล้วก็มีค่ายทหารนี่ครับ ตรงนี้ครับ จุดนี้ให้เราตรงไปครับ แต่ก่อนนี้ก็ให้เลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวาก็ไปได้นะ แต่เหมือนฝั่งนู้นเส้นทางจะยังอันตรายอยู่นะ มีพวกระเบิดอยู่เยอะ ก็เลยไม่อยากให้ไปฝั่งนู้นกัน โดยเปลี่ยนเส้นทางมาใช้เส้นทางนี้แทนครับ ขับตามเส้นทางมาเรื่อยๆครับ ข้างหน้านี้จะเป็นสามแยกใหญ่เนี่ย สามแยกใหญ่ครับ จุดนี้ให้เราเลี้ยวขวา ถ้าตรงไปนี่คือจะไปออก ช่องเขาไอ้ถนนเป็นอำเภอโนนดินแดง แล้วก็ช่องเขาช่องเขาตะโก ตรงนี้วิวพันล้านครับ จะสังเกตเห็นว่ามีภูเขาแล้วก็มีทุ่งนานะ ช่วงหน้าฝนนี่สวยมากครับตรงนี้ มันจะมีเมฆแบบว่าไหลลงจากภูเขาอะอย่างกับน้ำตก โอ้สวยมากครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่ง สวยมากเลยเอาข้างหน้านี้จะเป็นสามแยกแล้วสามแยก สามแยกจุดนี้ให้เราเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวานี่คือจะไปออกตรงด่านทหารเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเขาปิดเส้นทางไว้ไม่ให้ใช้ นั่นแหละจะไปออกตรงนั้นแหละ โอเคครับ ไปกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้เรา ขึ้นเขาช่องตะกิ่วแล้วนะเขาเรียกช่องเขาตะกิ่ว เมื่อกี้จะมีพวก เจ้าหน้าที่มาดูแลรักษาช่วง เทศกาลนะจะมีเจ้าหน้าที่มาตั้งด่านไว้ตรงนั้น เส้นทางเขาตะกิ่วครับ สังเกตว่าจะมีฝุ่นนะ ลาดยางเหมือนลาดยางเก่าที่มันใช้งานนานแล้ว และจะมีพวกเศษ เศษหิน เศษ เศษดินนะที่เป็นเหมือน เหมือนกรวดอะ เวลาเราขับรถอะล้อหลังมันจะฟรีนะ ถ้าเราติดคาเนินอย่างเงี้ย จุดนี้ให้เราเว้นระยะห่างไว้ครับ ห้ามชิดกันนะครับ เว้นระยะห่างไว้ ไม่ต้องชิดกันครับ เผื่อเวลาคันหน้าเขา ยังไงรถติดอย่างเงี้ย เอาออกตัว เวลาออกตัวแล้วออกยากเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย จังหวะนี้คือรถข้างหน้าคือ เหมือนเขาเสียจังหวะแล้วครับ เขาเลยต้องใช้เกียร์สโลว์ช่วย นะ เนี่ยครับ จุดซ้ายมือ ไอ้ขวามือเมื่อกี้ก็คือ เหมือนมีรถเสียอยู่นะ ขึ้นไม่ไหว จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยอยู่นะ ขึ้นไม่ไหวก็บอกเจ้าหน้าที่ได้ครับ ขับมาตามเส้นทางครับ ตรงนี้จะเป็นเขตสระแก้วอยู่นะ พอเข้าเขตบุรีรัมย์ปุ๊บ ปัดโถ โอ้โห ถนน เนี่ยครับ ต่างกันเลย เข้าเขตป่านี่คือเขตบุรีรัมย์แล้วนะครับ เส้นทางสวยงามมาก อันนี้คือช่วงเมษานะไม่ใช่ช่วงหน้าฝนนะแต่สังเกตเห็นในป่าไหมเขียวมาก เขียวยังกับหน้าฝนนะ รอบนี้มาโอ้ในป่าสวยมากครับบรรยากาศดีมาก ต่างจาก หลายปีที่แล้วที่ผมมาคือ ช่วงหน้าแล้งไงช่วงเมษาเนี่ย ต้นไม้เนี่ยแห้งไปหมดเลยนะ แห้งแล้งมากแต่ปีนี้เนี่ยเหมือนต้นไม้จะออกเขียวๆอย่างกับหน้าฝนเลยบรรยากาศในป่าสวยงามครับ อ้อลืมบอกครับเข้ามาในป่าแล้วคือสัญญาณมือถือเนี่ยไม่มีนะ ตัดขาดจากโลกภายนอกเลยครับถ้ารถเสียรถมีปัญหานี่ คือ ต้องเดินน่ะเดินไปหาเจ้าหน้าที่อ่ะ และในป่าด้วยคือมันไกลนะเนี่ย พอถึงพอถึงทางออกก็จะมี ไอ้บ้านพักเจ้าหน้าที่อยู่ อันนี้คือออกจากช่องเขาตะกิ่วแล้วนะ อ่าต่อไปก็เราจะใช้เส้นทางนี้ ไปออกที่เส้นทาง คือ ซ้ายมือนี่คือไปอำเภอละหานทราย ส่วนขวามือนี่ไปอำเภอบ้านกรวด จุดสังเกตตรงนี้ ค่อนข้างยากนะมันไม่มีอะไรเด่นเลย ให้สังเกตศาลาแล้วกันศาลาแล้วก็จะมี ร้านขายของฝั่งซ้ายมือ พวกชาวบ้านที่เขาขายพวกผลไม้พวกแตงโมพวกอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราเลี้ยวขวามันจะมีจุดสังเกตใหญ่เลยตรงนี้ เนี่ย จากสี่แยกตรงนี้เลี้ยวขวาไป มันจะอยู่ขวามือนะจุดสังเกตจะเป็นวัดวัดที่มีรูปพระสามเศียรองค์ใหญ่ๆตรงซุ้มประตู ตรงนั้นก็เรียกว่าวัดชุมพรนะ อ่าจุดสังเกตง่ายๆนะอันนี้คือ ช่วงที่เรากลับนะ ผมแนะนำให้สังเกตตรงนี้ก่อนถ้าเราจะใช้เส้นทางช่องเขาตะกิ่วอ่ะไม่อยากไปช่องทางตะโกไอ ช่องทางเขาตะโกรถติดรถเยอะ จุดนี้ให้เราสังเกตก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้าสี่แยกเนี่ย ก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้าสี่แยก ใช้เส้นทางช่องเขาตะกิ่วอ่ะ ให้สังเกตทางด้านขวามือ จะมีวัดอยู่ใหญ่ๆครับมีรูปพระเศียรองค์ใหญ่ๆเลย จุดสังเกตง่ายๆครับ ตรงนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับเพราะมันเป็น ทางรองแล้วตรงนี้ ส่วนข้างหน้านี้จะเป็นทางหลักเราต้องรอครับรอตรงนี้ รอให้รถทางหลักเข้าไปก่อน ต้องรอช้านิดนึงไม่มีเจ้าหน้าที่โบกให้นะ รถเยอะ เนี่ยจากสี่แยกนี้ขับไปครับจะอยู่ขวามือครับให้ทุกคนสังเกต สังเกตดีๆนะ จุดสังเกตนะคือมีแค่ตรงนี้แหละครับที่ว่าที่แบบว่าเด่นๆหน่อย อ่ามองเห็นยังครับ จะมีรูปพระ ตรงซุ้มประตู รูปพระสามเศียรองค์ใหญ่ๆเลยอ่าเห็นเห็นแล้วใช่ไหม เนี่ย จุดสังเกตอันนี้คือ ตอนเรากลับนะ ช่วงที่เรากลับอ่ะคือถึงวัดนี้คือให้เราเตรียมตัวได้เลยจะถึงสามแยกเอ้ยจะถึงสี่แยกแล้วจะถึงสี่แยกที่เราจะต้องใช้เส้นทางลัดแล้ว อ่าให้สังเกตวัดนี้นะเดี๋ยวผมจะ เอารูปภาพนิ่งทิ้งไว้เนี่ยวัดนี้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ